สวัสดีพี่น้องชาวนามิกทุกคนด้วยนะครับพบกับผมในช่อง Fantasy world กับการสปอยอนิเมะ taboo tattoo ศึกรอยสักต้องห้าม ตอนที่ หนึ่งถึงสอง แล้วครับ เป็นอนิเมะที่กล่าวถึงเด็กหนุ่มมอต้น ผู้ฝึกฝนศิลปะการต่อสู้ วันหนึ่งละครับ เขาก็ได้รับรอยสักจากชายปริศนาทำให้เขานั้นมีพลังพิเศษ แต่ก็มีหญิงสาวคนหนึ่งมาทวงรอยสักนั้นจากเขาละครับ และนำพาเขาสู่โลกแห่งการต่อสู้ และพัวพันกับสงครามระหว่างประเทศ รับรองว่าอนิเมะเรื่องนี้นี่ต่อสู้ดุเดือดแน่นอนครับ ซึ่งผมก็ไม่เคยสปอยแนวนี้สักเท่าไหร่ ปกติก็สปอยแต่แนวฮาเร็ม แต่เห็นว่าไม่มีใครสปอยเรื่องนี้ และเป็นอนิเมะที่สนุกมากเลยนะครับ ที่ผมดูมาเนี่ย และเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเสียนาฬิกาละครับ ก็ไปรับชมการสปอยกันเลยครับผม เปิดเรื่องมาในตอนที่หนึ่งนะครับ ก็มีชายคนหนึ่งกำลังวิ่งหนีจากการตามล่าอยู่ แต่ก็ไม่รอดอยู่ดีนะครับ โดนดักข้างหน้า แล้วยิงนัดเดียวโป้งเดียวจอด ตัดมาที่พระเอกของเรื่องนะครับ ก็อาจนักเลงข้างถนนที่มาทำร้ายคุณลุงคนหนึ่ง จนต้องวิ่งหนีหางจุดตูดไป คุณลุงคนนี้ก็ได้มอบของรางวัลให้อย่างงามเลยล่ะครับ เพื่อเป็นการขอบคุณ และสิ่งนั้นก็ซึมเข้าร่างกายของพระเอก เกิดเป็นรอยสักบนฝ่ามือ นี่มันรอยสักอะไรวะเนี่ย พระเอกตกใจละครับ ลุงคนนี้ก็ไม่อธิบายอะไร แต่ก่อนไปก็พูดไว้ว่า เริ่มเข้าใจแล้วว่าความอยากรู้อยากเห็นน่ะ มันฆ่าคนได้ยังไง ทิ้งให้พระเอกงงอยู่คนเดียวละครับ และนี่ก็เป็นจุดเริ่มต้นของเรื่องนี้ ตัดภาพไปในขณะที่พระเอกกำลังไปโรงเรียน กับเพื่อนสาวคนสนิทละครับ เขารีบไปหน่อยละจนเกือบจะชนผู้หญิงปริศนาที่เดินออกมาจากซอย แต่ว่าเธอคนนั้นก็ป้องกันตัวละครับซัดพระเอกไปหนึ่งหมัดคว่ำไปเลย เออ มึงจะโหดเกินไปไหนเนี่ย ผู้หญิงปริศนาก็ขอโทษพระเอกไปละครับ ประมาณว่าไม่ได้ตั้งใจแล้วนะ เธอพยายามดึงมือพระเอกขึ้น แต่ก็เหมือนมีสายฟ้าซัดกันระหว่างมือเธอกับมือพระเอก เธอคนนั้นก็ตกใจละครับ และก็บอกพระเอกไปว่า ให้ระวังตัวให้ดี ตัดภาพไปที่ห้องเรียนละครับ พระเอกก็ไม่สนใจอะไรนอกจากรอยสักบนฝ่ามือ มองดูอยู่นั่นจนเลิกเรียนแล้วครับ หลังจากเลิกเรียนโทโกะก็มาชวนพระเอกไปซื้อของด้วยกัน คือไอ้พระเอกก็ไม่อยากไปละครับ แต่โทโกะก็บอกว่าแม่ของพระเอกน่ะ ให้ฝากดูแลพระเอกละครับ โดนเอาแม่มาอ้างพระเอกก็จำใจไปซื้อของกับโทโกะ โทโกะเองก็สนใจที่จะทำกับข้าวให้พระเอกกินอย่างมากละครับ พระเอกก็เออ กูออกไปรอข้างนอกดีกว่า ก็ไปเจอกับผู้หญิงปริศนาคนเมื่อเช้าละครับ เข้ามาทักทาย คือพูดแค่ว่าว่าไงสวัสดีนี่ แล้วก็ขโมยโทรศัพท์พระเอกไปดื้อๆเลยละครับ พระเอกตัวซวยแล้วต้องวิ่งเอาโทรศัพท์คืน เฮ้ย มึงทำอะไรวะเนี่ย โทรศัพท์ครูเอาคืนมา วิ่งไล่กันจะไปถึงตึกร้างแห่งหนึ่ง พระเอกก็ทวงโทรศัพท์คืนละครับ เธอคนนั้นก็พูดกับพระเอกว่า ขอถามอะไรหน่อยสิ ได้รอยสักนั้นมาจากไหน พระเอกก็ยังไม่ตอบอะไร ผู้หญิงคนนั้นก็พุ่งเข้าจู่โจมพระเอก พระเอกก็ต้องป้องกันตัวครับ โดนทั้งลูกหมัดลูกเตะเข้าไป แต่พระเอกก็ป้องกันได้ละ เพราะมีศิลปะการต่อสู้เหมือนกัน แต่พระเอกก็ไม่ยอมโดนเล่นงานอยู่ฝ่ายเดียวหรอกครับ จับผู้หญิงคนนั้นหวังจะทุ่มละ แต่ก็โดนหมัดเข้าไปเข่าทรุดเลยทีเดียว เธอคนนั้นก็พูดว่า นี่นายก็ไม่เลวเหมือนกันนี่ แล้วเธอคนนั้นก็เริ่มเอาจริงละครับ ยำพระเอกเละเทะเลยทีเดียว พระเอกโดนยำอยู่ฝ่ายเดียวละครับ โดนอัดจนพระเอกนี่ตอบโต้อะไรไม่ได้เลย แล้วก็ชักมีดออกมาหวังจะปิดฉากพระเอก พระเอกคิดว่าตายแล้วไม่รอดแน่ แต่ผู้หญิงปริศนาคนนั้นก็ไม่ได้ฆ่าพระเอกละครับ ปักมีดนั้นห่างตัวจากพระเอกนิดเดียว โทษทีนะทำเกินไปหน่อย ก็คนมันออมมือไม่เป็นน่ะ เธอคนนั้นพูดกับพระเอกละครับ พระเอกนี่เหงื่อแตกไปเลยทีเดียว คิดว่าจะตายซะแล้ว พระเอกก็เลยถามไปว่านี่เธอเป็นใครกันแน่ เกือบจะฆ่าฉันแล้ว เดี๋ยวจะมาพูดอะไรเกี่ยวกับรอยสักนั่นอีก เธอคนนั้นก็เลยโชว์รอยสักให้ดูละครับ เธอเองก็มีรอยสักเหมือนกัน และอธิบายว่ามันทำงานผ่าน trigger เฉพาะของผู้ชายล่ะ สุดยอดอาวุธทางวิทยาศาสตร์ ผู้หญิงคนนี้ก็โชว์พลังของเธอให้ดูละครับ trigger ของเธอก็คือชอล์ก เธอเอาชอล์กขึ้นมาใช้ละครับ แล้วโยนขึ้นไป พลังของเธอก็คือระเบิดอากาศ แตกตู้มเป็นดอกไม้ไฟ เอาไม่ใช่ละ ประมาณว่าใช้ชอล์กแทนระเบิดได้เลยนะครับ โคตรจะโหดเลยเธอคนนี้ ตัดภาพไปที่โรงฝึกแล้วครับ พระเอกกำลังเรียนรู้ศิลปะการต่อสู้กับปู่อยู่ แล้วก็ถูกปู่นั้นจับทุ่มเหมือนเคยละครับ พระเอกนั้นก็ได้แต่นอนคิดว่าต้องการที่จะแข็งแกร่งขึ้นละครับ ตัดภาพไปยังผู้หญิงที่อัดพระเอกคนนั้นละครับ เธอก็มีชื่อว่าอิซซี่ ยศร้อยโท เหมือนจะเป็นหน่วยลับของอเมริกาละครับ ที่มาเก็บกู้รอยสักที่กระจายอยู่นอกอเมริกา พี่แว่นคนนี้ก็เป็นผู้ช่วยของเธอ กำลังถกเถียงกับเธอที่ไม่จับกุมพระเอกมาละครับ อิซซี่ก็บอกไปว่าเรื่องของเด็กคนนั้นน่ะปล่อยให้เป็นหน้าที่ฉันเอง ก็น่าสงสัยนะครับ อิซซี่บอกว่าพระเอกเป็นเด็ก ตัวเธอเองก็เป็นเด็กเหมือนกันนี่หว่า อิซซี่ก็สะกดรอยตามพระเอกไปละครับ ตลอดทางเลย ตลอดเวลา ทั้งตอนในห้องเรียนละครับ หรือตอนกลับบ้านกับโทโกะ คือจนโทโกะนี่โมโหตะโกนใส่อิซซี่ว่า อะไรยาย stalker คนนั้นน่ะ จะไปไหนก็ไปเลยนะ พระเอกนี่มันของกูเว้ย อันหลังนี่ไม่ใช่แล้วครับ ผมเติมเอา พระเอกก็บอกโทโกะให้กลับบ้านไปก่อน นั่นมันคนรู้จักฉันเอง พระเอกก็เข้าไปทักทายอิซซี่ละครับ อิซซี่ก็บอกไปว่าแฮมนี่บังเอิญจังเลยนะ นี่ฉันไม่ได้แอบตามเธอมาเลยนะ ไม่ได้สักนิดเดียว พระเอกก็เลยตอบไปว่า มึงไม่เนียนนี่ไปเรียนมาใหม่เถอะ นี่แม่อิซซี่นี่แม่คุณนี่เป็นหน่วยลับจริงหรือเปล่าวะเนี่ย ทั้งสองก็พูดคุยกัน พระเอกนั้นเจ็บใจที่แพ้อิซซี่ในคราวก่อนละครับ จนอยากได้พลังของรอยสัก แม้จะเอาชอล์กมาใช้แบบอิซซี่ก็ไม่เกิดอะไรขึ้นละ อิซซี่จึงบอกพระเอกไปว่า trigger นั้นมันแตกต่างกัน ขึ้นอยู่กับรอยสักละครับ ระหว่างที่สองคนนั้นกำลังคุยกัน ก็มีไอ้หัวเหลืองที่อัดใครบางคนไปนอนกับพื้น แล้ววิ่งหนีมาทางพระเอกละครับ พระเอกก็เลยสองเคาะให้จัดการหมอบกระแตไปอยู่กับพื้นไปเลย แต่คนที่ไอ้หัวเหลืองทำร้ายก็คือลูกน้องของอิซซี่ละครับ เพราะว่าพี่แว่นนั้นต้องการจะไปจับกุมเป้าหมาย ก็คือไอ้พี่หัวเหลืองนั่นเอง ไอ้หัวเหลืองคนนี้ก็ใช้พลังของรอยสักละครับ เล่นงานพระเอกกระเด็นไปเลย พลังของไอ้หัวเหลืองก็คือ การมีร่างกายที่ใหญ่โตขึ้นและแข็งแกร่ง มีร่างกายที่ดุจดังรถถังละครับ ประมาณว่ารถถังมนุษย์ละมั้ง อิซซี่ก็เลยอยากจะจัดการให้ได้ละครับ ให้ฝากพี่แว่นดูแลพระเอก แต่พระเอกนั้นกำลังห้าวละครับ ขอสู้เอง พระเอกก็เข้าต่อสู้กับไอ้หัวเหลืองอย่างดุเดือดละครับ เข้าต่อสู้กันแบบตัวต่อตัว แต่ถ้าพระเอกพลาดอิซซี่ก็พร้อมที่จะเข้าไปช่วยละครับ เตรียมชอล์กไว้เรียบร้อย พระเอกพยายามหาช่องว่างเข้าต่อยไอ้หัวเหลืองอย่างจัง แต่ไอ้พี่หัวเหลืองก็ไม่เป็นอะไรเลย เพราะร่างกายมันแข็งมากละครับ มันก็ได้เอาคืนพระเอกกระทืบพระเอกนอนจมกองเลือดไปเลย พระเอกบาดเจ็บสาหัสเลยไปเลยละครับ พระเอกที่บาดเจ็บสาหัสนะครับ ก็พึมพำว่า ฉันนั้นไม่อยากแพ้ ก็ยื่นมือออกไป พลังของพระเอกก็ตื่นขึ้นมา Void Maker รอยสักไร้ trigger เรียกได้ว่าไอ้หัวเหลืองโดนทีเดียวนี่อยู่ในสภาพปางตายไปเลยทีเดียว จบสปอยตอนที่หนึ่ง มาต่อตอนที่สองละครับ พระเอกก็ตื่นขึ้นมาหลังจากสลบไปนาน อิซซี่กับพี่แว่นก็มาคุยกับพระเอกเรื่องรอยสัก อิซซี่ก็บอกให้พระเอกนั้นมาเป็นพวกของเธอ เป็นพวกเก็บกู้รอยสักที่อยู่นอกอเมริกา ที่ถูกใครบางคนนั้นลักลอบเอามา พี่แว่นก็บอกไปว่าถ้าพระเอกปฏิเสธก็คงต้องเอารอยสักคืน โดยเอาแขนไปข้างหนึ่งละครับ พระเอกก็พยายามทักท้วงล่ะ อยู่ๆจะมาเอาแขนไปได้ไงวะ พี่แว่นก็อธิบายต่อไปว่า พลังของรอยสักของนายน่ะ ก็คือกลืนกินความว่างเปล่า Void Maker สิ่งนั้นน่ะไม่เสถียร อาจจะมีผลทำให้ผู้ใช้ถึงตายได้เลยนะ พระเอกก็ฟิวขาดนะครับ กระชากเสื้ออิซซี่ โมโหที่ตัวเองนั้นจะเสี่ยงที่จะตายละครับ จึงถูกอิซซี่อัดลงไปกองกับพื้นเลย เธอก็บอกพระเอกไปว่าการที่จะได้พลังน่ะ ไม่มีอะไรที่ได้มาเปล่าๆหรอก ดูอย่างตัวฉันที่ต้องเป็นเด็กตลอดไปสิ อิซซี่ที่เป็นเด็กอยู่ตลอดเวลานั้นเป็นเพราะผลจากรอยสักละครับ อิซซี่กับพี่แว่นก็เลยให้เวลาพระเอกคิดใหม่ แล้วค่อยให้คำตอบ พระเอกก็ว่านี่มันอะไรกันเนี่ย เหมือนว่าพระเอกจะไม่พอใจกับสิ่งที่เกิดขึ้นกับตัวเองในตอนนี้ ตัดภาพไปในวันต่อมาในห้องเรียนของพระเอกแล้วครับ ก็มีเด็กใหม่เพิ่มเข้ามา ก็คือสาวขาโหดอิซซี่คนนี้นี่เอง ดูหน้าพระเอกช็อกปากค้างไปเลย อิซซี่ก็ถูกเพื่อนๆในห้องรุมล้อมเลยนะครับ อิซซี่ก็ได้ใช้โอกาสนี้บอกเพื่อนๆในห้องว่า ความสัมพันธ์ของเธอกับพระเอกนั้นไม่ธรรมดา แถมแอบสอดอะไรบางอย่างใส่กระเป๋าเสื้อพระเอกล่ะครับ พระเอกก็ถูกเพื่อนผู้ชายที่อิจฉาล่ะครับ จับโยนนอกหน้าต่างเลยทีเดียว โทโกะก็ไม่พอใจอิซซี่ ก็บอกกับอิซซี่ไปว่า เธอทำแบบนี้นี่มีเป้าหมายอะไรกันแน่ อิซซี่ก็บอกไปว่านี่อิจฉาหรือไง แหมดูน่ารักทีเดียวนะ แต่คนที่อิจฉาน่าจะเป็นอิซซี่มากกว่าละครับ เธอเองไม่พอใจที่หน้าอกของโทโกะนั้นตูมกว่าตัวเองมากเลย เจ็บใจนัก ขอขย้ำทีเถอะ แล้วสองสาวก็ service ท่ามกลางสายตาของคนทั้งห้องละครับ นี่มันอะไรกันวะเนี่ย โทโกะก็ได้เคกหัวอิซซี่ไปหนึ่งทีละครับ อิซซี่นี่หัวโนเลยทีเดียว ตัดภาพไปนะครับ พระเอกก็มาคุยกับอิซซี่ที่ดาดฟ้าละครับ เพื่อคุยว่าพระเอกจะเข้ากองทัพสหรัฐหรือเปล่า คือพี่แว่นก็โผล่เข้ามาตามซีนละครับ เป้าหมายของพวกอิซซี่ก็คือหยุดยั้งสงครามระหว่างสหรัฐอเมริกากับอาณาจักรเซรินิสถาน อาณาจักรน้องใหม่ไฟแรงที่กำลังก้าวล้ำอเมริกาละครับ ซึ่งพระเอกก็อยากแข็งแกร่งขึ้น สุดท้ายพระเอกก็ตัดสินใจเข้าพวกด้วย แต่ก็มีเงื่อนไขว่าถ้าพวกอิซซี่นั้นเป็นฝ่ายผิด พระเอกจะทุ่มกำลังทั้งหมดเพื่อหยุดยั้งพวกเธอล่ะครับ พระเอกก็ได้เข้าร่วมกลุ่มบลูมูนในกองทัพสหรัฐเรียบร้อย อันที่จริงอิซซี่น่ะ เธอคือร้อยโทบูซี่ฟูซี่จากกองทัพอเมริกา แต่ผมก็จะเรียกอิซซี่เหมือนเดิมนะครับ ก็เรียกฉายานี้ง่ายกว่าละครับ ชื่อจริงของเธอนี่พูดยากมาก พี่แว่นก็คือสิบโททอม เซตฟิล แนะนำตัวกันกับน้องใหม่เสร็จเรียบร้อย อิซซี่ก็บอกพระเอกไปว่าให้ระวังเลือดด้วยละกัน เพราะว่า trigger ของพระเอกก็คือเลือดนั่นเองล่ะครับ ไม่งั้นอาจจะถูกพลังของวอยกลืนกิน สังเกตจากการต่อสู้คราวที่แล้วล่ะครับ และรอยสักของพระเอกนั้นมีชื่อเรียกว่ารอยสักไร้ trigger ล่ะครับ ที่มันมีชื่อแบบนี้อาจจะเป็นเพราะว่ามันไม่จำเป็นต้องพก trigger ล่ะครับ เพราะว่ามีเลือดอยู่กับตัวเองนั่นเอง ตัดภาพไปทางอาณาจักรเซรินิสถาน เจ้าหญิงได้ทำการรัฐประหารแล้วครับกำจัดพ่อแม่ตัวเอง แล้วขึ้นครองราชย์แทน คือแบบโหดละครับ โหดจัดรัสเซีย และเป้าหมายของเธอก็คือการยึดครองโลกทั้งใบ ตัดภาพไปวันต่อมาละครับ พระเอกก็เดินไปตามแผนที่ที่อิซซี่วาดให้ไว้ จนไปเจอบ้านหลังหนึ่ง เปิดประตูเข้าไปก็เจอกับพี่แว่นละครับ โทโกะก็แอบตามพระเอกมา ก็รู้สึกว่าพระเอกช่วงนี้ดูแปลกๆนะ แต่เธอเองก็คิดว่าทำแบบนี้นี่มันเหมือน stalker ไปเลยนะ จึงคิดว่ามันไม่ดีแล้ว จะกลับบ้านดีกว่า แต่ก็เจอกับสาวน้อยเธอล่มปริศนาละครับ นานี้อะไรกันเนี่ย ทางฝั่งพี่แว่นก็มีโทรศัพท์เข้ามาละครับ เหมือนจะเป็นเรื่องสำคัญ พี่แว่นจึงบอกให้พระเอกลงไปข้างล่าง ที่ห้องใต้ดินเอากล่องบางอย่างขึ้นมาละครับ เพื่อที่ตัวเองจะได้คุยโทรศัพท์ได้สะดวกละครับ พี่แว่นก็ได้รับข่าวสำคัญว่าเกิดการรัฐประหารที่ราชอาณาจักรเซรินิสถาน เจ้าหญิงอารยพัฒน์เข้ายึดครองราชย์ละครับ เจ้าหญิงนั้นขึ้นชื่อความโหดจัดรัสเซียล่ะ หน้าพี่แว่นนี่ถึงกับเครียดหนักเลย แต่แล้วก็มีคนมากดออด มันมากดอะไรตอนนี้วะ พี่แว่นแกก็พึมพำนะครับ แต่ก็ไปเปิดให้อยู่ดี แต่ยังไม่ทันเปิดประตูแล้วครับ ล่มก็แทงทะลุประตูเข้ามา แทงพี่แว่นจมนอนกองเลือดไปเลยล่ะครับ พระเอกที่ยกของขึ้นมาจากห้องใต้ดินก็ตกใจ เพราะคนที่แทงพี่แว่นก็คือโทโกะนั่นเอง ตัดภาพไปทางอิซซี่ที่โรงเรียนแล้วครับกำลังติดตั้งอุปกรณ์บางอย่าง แต่ก็มีบางอย่างส่งสัญญาณรบกวนแล้วครับ แล้วอิซซี่ก็ถูกจู่โจมจากใครบางคน แต่เธอก็หลบได้ทันละ แต่กล่องช็อคของเธอก็ถูกเหยียบจนแตก วายร้ายตัวฉกาจละครับ หนึ่งในหน่วยรอยสักพลมัน ของเจ้าหญิงอารยพัฒน์มันก็ present ตัวเองว่าวิฮิมอสไวเปอร์อายุ ยี่สิบสอง ปี โสดกำลังหาแฟน สนใจมาเป็นแฟนพี่ไหมน้อง แต่พี่นี่ซาดิสสุดขั้วไปเลย ผมบอกได้คำเดียวว่าไอ้นี่มันโรคจิตชัดๆเลย ผมจะเรียกไอ้นี่ว่าไวเปอร์แล้วกันครับ เจ้าไวเปอร์ก็เหวี่ยงแส้อย่างบ้าคลั่งครับโจมตีใส่อิซซี่ จนบริเวณรอบๆทั้งผนังประตูหน้าต่างนี่แตกกระจายไปหมดเลย เจ้าไวเปอร์โคตรซาดิสก็บอกว่า อยากพาอิซซี่นี่ขึ้นสวรรค์ชั้นเจ็ดละครับ อิซซี่ก็ตอบกลับไปว่าฉันน่ะเกลียดพวกผู้ชายหยาบโลนที่สุดเลย แถมดูเหมือนแกนี่จะไม่ยุ่งกับกระโปรงฉันเลยนะ รสนิยมนี่ดีเหลือเกิน เสื้อผ้าท่อนบนของอิซซี่นี่ขาดเกือบหมดแล้วครับ แต่กระโปรงนี่แทบไม่ขาดเลย อิซซี่ก็คิดว่าที่บ้านของเธอตอนนี้นี่คงมีแขกพิเศษไปเยี่ยมเรียบร้อยแล้ว ก็จบตอนที่สองแล้วครับผม จบแบบค้างคาเลยทีเดียว เอาเป็นว่าก็ฝากกดไลค์กด subscribe ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ทำคลิปใหม่ๆต่อไป อนิเมะเรื่องนี้ก็เป็นแนวแอคชั่นที่ดูเถื่อนๆโหดๆล่ะครับ ซึ่งสำหรับเรื่องนี้ก็ผมคิดว่าสนุกมากเลยนะครับ ปกตินี่ spoil แต่แนวฮาเร็ม เอาเป็นว่าถ้าอยากให้ผมทำคลิปต่อไปก็คอมเมนต์บอกกันเข้ามานะครับ แต่สำหรับวันนี้ก็ต้องลาไปก่อน เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีแล้วครับเลย
Cause all these opinions and all these positions, they come in in millions, they blocking your vision. But no, you can't listen, that shit is all fiction. Cause you hold the power as long as you're driven. Make it. There's no way that you make it. And maybe you could fake it, but you're never gonna make it. Are you just gonna take that? Make them take it all back. Don't tell me you believe that. Are you just gonna take that? Or will you fucking fight back? Or will you fucking fight back?
Yeah. You ain't gonna make it, you ain't never ever gonna break it. You can never beat them and they're better than you face it. Thinking that they give a damn, you're not thinking straight, kid. No, they don't give a damn, you got what I'm saying? I'm not fucking playing, I'll give it to you straight, man, there's too many.